ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SPIN ZONE วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่เป็นความภาคภูมิใจของประเทศญี่ปุ่น นั่นก็คือ Mitsubishi F สอง ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็น เอฟ สิบหก เวอร์ชันญี่ปุ่น เพราะพัฒนาร่วมกันกับสหรัฐอเมริกา โดยอิงพื้นฐานจาก เอฟ สิบหก Fighting Falcon แต่มีการปรับปรุงให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น Mitsubishi F สอง เริ่มพัฒนาในช่วงปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และประจำการในกองกำลังป้องกันตนเองทางอากาศของญี่ปุ่นตั้งแต่ปี สองพัน ลำตัวของ เอฟ สอง ทำจากวัสดุคอมโพสิตมากถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน มีขนาดใหญ่กว่า เอฟ สิบหก ทั้งในส่วนของปีกและลำตัว โดยปีกของ เอฟ สอง มีลักษณะคล้ายปีกแบบ Bubble Canopy ที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยให้กับนักบิน ภายนอกของ เอฟ สอง โดดเด่นด้วยลวดลายพรางแบบเฉพาะที่ออกแบบมาเพื่อภารกิจเหนือทะเล มีการออกแบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่น J เอ พี จี หนึ่ง ที่ทันสมัยให้ความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ภายในห้องนักบินของ เอฟ สอง ได้รับการปรับปรุงให้มีความทันสมัย มีหน้าจอแสดงผลแบบ Multifunction เอ็ม เอฟ ดี แสดงข้อมูลการบินและข้อมูลภารกิจอย่างครบถ้วน พร้อมระบบควบคุมแบบ เอช โอ ที เอ เอส ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ในด้านสมรรถนะ เอฟ สอง ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งสองเก้า ที่มีกำลังขับมากกว่า สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค สองจุดศูนย์ และสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย เช่นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม เจ็ด เอ็ม เก้า รวมถึงอาวุธโจมตีภาคพื้นอย่าง เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick และระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม สรุปแล้ว Mitsubishi F สอง คือเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีของญี่ปุ่นกับประสบการณ์จากสหรัฐอเมริกาได้อย่างลงตัว แม้จะมีต้นทุนสูงแต่ก็เป็นกำลังหลักในการป้องกันน่านฟ้าของญี่ปุ่นมานานกว่า ยี่สิบ ปี ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SPIN ZONE ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ